ความเป็นและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากพม่าเป็นประเทศที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มากมายกว่า 20 กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มที่มีประชากรมาก ต่างก็ต้องการที่จะมีอิสระปกครองตนเอง จึงมีความขัดแย้งเกิดขึ้นยืดเยื้อมายาวนาน และได้มีสงครามเกิดขึ้นมาอย่างเนืองๆ สิ่งที่ทำให้ความขัดแย้งในพม่ายิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น เกิดขึ้นมาจากสนธิสัญญาปางหลวงเป็นการร่วมร่างสนธิสัญญาระหว่าง 4 กลุ่มชาติพันธุ์ คือ พม่า ไทยใหญ่ คะชิน และชิน โดยมีสาระสำคัญว่า หากพม่า ไทยใหญ่ คะชิน และชิน ร่วมกันเรียกร้อง และได้รับเอกราชจากอังกฤษ แล้วปกครองร่วมกัน 10 ปี จากนั้นแต่ละรัฐสามารถแยกปกครองตนเองได้ และยังได้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับแรกของพม่าว่า หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตาม ถือว่าเป็นผู้ละเมิดรัฐธรรมนูญ ส่วนกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ได้ลงสนธิสัญญาด้วยนั้น บางกลุ่มก็ได้ก่อตั้งกลุ่มกองกำลังขึ้นมา เช่น กลุ่มกองกำลังของกะเหรี่ยง แต่ในปีพุทธศักราช 2505 นายพลเนวินได้ทำการยึดอำนาจพร้อมประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ ส่งผลให้สนธิสัญญาปางหลวงที่พม่า ไทยใหญ่ คะชิน และชิน ทำร่วมกันเป็นโมฆะ ทำให้ชนแต่ละรัฐไม่พอใจและไม่ยอมรับการปกครองของรัฐบาลพม่า ได้ทำการต่อต้านด้วยอาวุธเพื่อการปกครองตนเองและแยกตัวเป็นอิสระ รัฐบาลพม่าจึงถือว่าชนชาติเหล่านั้นเป็นกบฏและได้ทำการปราบปรามเรื่อยมา โดยเฉพาะกลุ่มรัฐต่างๆ เช่น รัฐฉาน รัฐคยา รัฐกะเหรี่ยง และรัฐมอญ แต่เมื่อต้นปี 2555 ที่ผ่านมา พม่าได้ทำการเปิดประเทศ มีการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการเจรจาหยุดยิงกับกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐต่างๆที่มีปัญหากัน ซึ่งก็ทำให้ความขัดแย้งลดลง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหายไปเสียเลยทีเดียว ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์พม่ากับรัฐบาลพม่านี้ เป็นปัญหาที่ทั่วโลกและสหประชาชาติต่างให้ความสนใจ และร่วมหาหนทางแก้ปัญหา แม้แต่อาเซียนเองก็กำลังติดตามในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด อันเนื่องมาจากหากการเมืองภายในประเทศพม่ายังไม่มีความสงบเรียบร้อย การเปิดประชาคมอาเซียนก็ยังถือว่ามีอุปสรรคอยู่ ด้วยตระหนักในข้อนี้ทุกหน่วยงานในอาเซียนหรือแม้แต่ตัวของพม่าเองก็ตาม พยายามเร่งแก้ปัญหาก่อนที่จะเปิดประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 ไม่เช่นนั้นตัวของพม่าเองจะถูกครหาว่าเป็นตัวถ่วงของอาเซียนก็เป็นได้ การศึกษาความขัดแย้งในครั้งนี้ อันเนื่องมาจากในปัจจุบันพม่าเป็นประเทศเปิดใหม่ ซึ่งสิ่งที่น่าจับตามองก็คือความขัดแย้งในพม่าซึ่งยืดเยื้อยาวนาน ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆ แม้ว่า รัฐบาลพม่าพยายามที่จะเจรจาจัดการเลือกตั้งและทำสิ่งต่างๆอีกมากมาย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดการเจรจาพูดคุยกันขึ้น ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าในวันหนึ่งความขัดแย้งเหล่านี้จะหมดไป และสิ่งนี้เองจะส่งผลให้อาเซียนของเราเดินหน้าไปได้อย่างไร้ปัญหาและพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว
วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาความขัดแย้งของรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศพม่า เพื่อศึกษาปมปัญหาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศพม่า เพื่อศึกษาแนวทางแก้ปัญหาความขัดแย้งของรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศพม่า ประโยชน์ที่ได้รับ ทำให้เราเข้าใจความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆกับรัฐบาลพม่าได้มากยิ่งขึ้น ทำให้เรารับรู้ถึงปัญหาของประเทศพม่า ทำให้เราเห็นผลเสียของความขัดแย้ง ทำให้เราทราบลู่ทางในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง ทำให้เราสามารถนำความขัดแย้งมาเป็นบทเรียนเพื่อเราจะได้ไม่ต้องดำเนินไปสู่ความขัดแย้ง วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลมีวิธีการดังนี้ กำหนดหัวข้อที่จะศึกษาเพื่อให้สามารถสืบค้นได้อย่างตรงประเด็นและถูกต้อง สืบค้นข้อมูลตามหัวข้อที่กำหนดจากแหล่งความรู้ คือ อินเทอร์เน็ต หนังสือ และรายงานการวิจัยที่เกี่ยวข้อง รวบรวมข้อมูลที่สืบค้นได้ แล้วนำมาวิเคราะห์ข้อมูล สรุปผล ความขัดแย้งของรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพม่า พม่าเกิดความขัดแย้งหลายด้านกับหลายกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังคงต่อสู้กับกองทัพพม่าอยู่ คือ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่และกะเหรี่ยง กลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ได้ตั้งกองกำลังขึ้นในรัฐฉาน เรียกว่ากลุ่ม SSA กองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือ กลุ่มกะเหรี่ยงคริสเตียน KNU และกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธ DKBA ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์พม่ากับรัฐบาลพม่าเกิดขึ้นมายาวนานแล้ว แต่จุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อนายพลเนวินปฏิวัติรัฐบาลของนายอูนุ ส่งผลให้สนธิสัญญาปางหลวงเป็นโมฆะ ปมปัญหาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพม่า คือพม่าประกอบไปด้วยหลายเชื้อชาติ แต่ชาติพันธุ์ต่างๆ มีขนบธรรมเนียมประเพณี มีวัฒนธรรมและภาษาพูดเป็นของตนเอง พม่ากดขี่ข่มเหงกลุ่มชาติพันธุ์เอารัดเอาเปรียบ จนทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆไม่พอใจ จนต้องลุกฮือขึ้นต่อต้าน เกิดจากสนธิสัญญาปางหลวงที่พม่าทำไว้กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มีเนื้อหาสาระว่า หากพม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษครบ 10 ปี กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่รวมทำสนธิสัญญาสามารถแยกตัวเป็นอิสระปกครองตนเองได้ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ต้องการปกครองตนเอง เนื่องจากมีเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ วัฒนธรรม และประเพณีแตกต่างจากพม่า พม่ามีการทำร้ายข่มขู่พลเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่น การสังหารชาวกะเหรี่ยงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แนวทางในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เปิดให้มีการเจรจากันขึ้นระหว่างตัวของรัฐบาลพม่าเองกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ทำสนธิสัญญาหยุดยิงระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มติดอาวุธต่างๆทั่วประเทศพม่า ตัวของพม่าเองต้องปฏิบัติตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม ข้อเสนอด้านเนื้อหา เนื้อหาควรมีความเจาะลึกและหลากหลายมากกว่านี้ เพื่อที่จะได้รับทราบปัญหาความขัดแย้งอย่างครบถ้วนและกระจ่างชัดไร้ข้อสงสัย เนื้อหาควรเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ เจาะลึกลงไปถึงวัฒนธรรม ประเพณี ขนบธรรมเนียม จำแนกความเหมือนความต่างให้เห็นอย่างชัดเจน ข้อเสนอแนะด้านกระบวนการ ในกระบวนการศึกษาควรหาแหล่งที่มาให้หลากหลาย และนำความรู้ที่ได้ในแต่ละแหล่งที่มาสรุปรวมกันเป็นองค์ความรู้ใหม่ มีการวิเคราะห์เชิงลึก วิเคราะห์ข้อเท็จจริง และรวบรวมเขียนขึ้นมาใหม่ ข้อเสนอแนะสำหรับการศึกษาครั้งต่อไป ในการศึกษาครั้งต่อไปควรขยายขอบเขตด้านเวลาให้มากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ศึกษาผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นต่อประเทศพม่าเอง ประชาคมอาเซียน ตลอดไปจนถึงประชาคมโลก เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถือว่ามีความสำคัญ และกำลังเป็นที่สนใจต่อประชาคมโลกอย่างมาก